เพราะขนาดผู้ชายของเจ๊หงหน้าตาดีมาก ยังเลือกเจ๊หงเลย แล้วนับภาษาอะไรกับเจ๊ก๊อฟที่ผู้ชายสูงอายุ บางคนบอกไปเลือกเจ๊ก๊อฟได้ยังไง ก็ดูเจ๊หงเป็นตัวอย่าง เจ๊หงอะไอเด็กหนุ่มๆยังก็ยังเลือก <laughs> ท่านเห็นใช่ไหม แล้วของเจ๊ก๊อฟอะ เจ๊ก๊อฟก็เลยไม่ต้องแปลกใจ แป๊บนะแป๊บนะขออ่านข้อความหน่อยนะ จริงเหรอเจ๊หงเขาเคยทำ ทำคลิปตลกตลกเหรอผมไม่รู้ฮะผมเพิ่งมาเห็นตอนข่าวเนี่ยแหละ แล้วผมก็ยังงงอยู่เลยว่า ตอนแรกก็มีคนดูพิมพ์เข้ามาเนี่ยตอนที่เมื่อคืนนี้กำลังไลฟ์ แล้วผมเห็นหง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 ดีดขึ้นมาเยอะมากผมก็งงหงอะไรวะ จนกระทั่งไปเห็นในข่าวอ๋อแล้วก็ไปถามคนที่เขารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งตอนหลังต้องเข้าไปที่แอปสีดำใช่ไหมแอปสีดำ <laughs> แล้วก็เห็นเขาเรียกอะไรแอดมินเพจหลายๆเพจอะคุณผู้ชมฮะพวกเพจที่แบบ ชอบติดตามเรื่องพวกเนี้ย โอ้โหลงกันแบบจนกระทั่งเราเห็นภาพที่เขาแคปมา มันก็น่าคิดนะเออเจ๊หงมันเลือกหน้าเนาะส่วนเจ๊ก๊อฟเนี่ย <laughs> เจ๊ก๊อฟไม่รู้เลือกหรือเปล่าเนี่ยนะ เจ๊หงก็ยังเลือกหน้านึกออกใช่ไหม พี่พุทธเป็นคนที่เท่าไหร่ของเจ๊หง <laughs> อยู่จีนผมก็เลือกนะเออผมก็เลือกนะ อะไรนะ ไม่วันนี้กำลังคุยกันเรื่องเรื่องคลิปว่าเมื่อไหร่จะถูกปล่อยออกมา แต่ก็เข้าใจอะเนาะคือถ้ามันมีคลิปออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวคนจะพุ่งเป้าหาว่าตำรวจปล่อย แต่ผมเชื่อว่าตำรวจไม่ได้ปล่อยนะก็อดใจอีกแป๊บหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งวันนี้ เพราะบางคนถ้ายังไม่สึกบางคนถ้ายังหนีเดานะเดานะ เดี๋ยวก็คงออก <laughs> ออกก็คือทั้งภาพและเสียงเลยคราวนี้ จริงๆนี่กะจะหยิบกระดาษให้ดูนะแต่ไม่หยิบเดี๋ยวคนแคปไป คือล่าสุด ก็อย่างที่บอก ภาพและเสียงน่าจะตามมาเร็วๆนี้โดยเฉพาะพวกที่ยังล่องหนอยู่และยังยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวโซเชียลอย่างพวกท่านเนี่ยเดี๋ยวได้เห็นแน่ แต่ต้องบอกก่อนนะไม่ได้มาจากตำรวจนะเออน่าจะมาจากหลุดกันเองแต่หลุดยังไงไม่รู้ หลุดยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ครับเดี๋ยวไปนอนแล้วครับนี่เข้ามาคุยกันเล่นๆสวัสดีนะครับผมลืมสวัสดีเลยมารยาทต้องสวัสดี สามพัน กว่าท่านตีสองผมว่าพรุ่งนี้บางท่านต้องทำงานแล้วนะถูกปะ พรุ่งนี้บางท่านต้องทำงานแล้ว คือวันนี้เอาจริงนะมีข่าวที่เรื่องของวัดอะผมบอกคุณผู้ชมเลยว่าเล่าไม่หมดเชื่อไหมว่าเป็นรีมอย่างเงี้ยเลย แล้วที่เห็นกันสิบห้าวัด เกินนะฮะ ไม่ใช่สิบห้าวัดนะฮะเกินครับ แล้วที่เห็นภาพอันนี้คือดูเด็กๆถูกปะ แต่ถ้าเห็นคลิปไม่เด็กแล้วนะครับ รอ รอ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานดีไม่ดีพรุ่งนี้ท่านน่าจะได้เริ่มเห็นแล้วมั้งเรื่องคลิป <laughs> เล่าให้ฟังเนาะเออแค่เหมือนกับตามภาษาภาษาคนทำข่าวก็เลยเล่าให้ฟังแค่เดาว่าพรุ่งนี้ท่านอาจจะเห็นคลิปแล้วมั้งนะฮะ เพราะมีบางคนผมเดาว่าเห็นแล้ว แต่สำหรับชาวบ้านอาจยังไม่เห็น ลาออก ลาออก นี้แค่นอนผู้ใหญ่ ผมก็นั่งเดาเขานะว่าคืนนี้เขาจะนอนหลับหรือเปล่า อย่างวันนี้ที่เห็นใช่ป่ะ คือมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ผมโพสต์ไปเรื่องเกี่ยวกับวัดใหญ่จอมปราสาทที่สมุทรสาครจริงๆเนี่ยอาจถามอันนี้เล่าสู่กันฟัง ตอนแรกเนี่ยอย่างวันนี้ที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยและท่านคงเห็นแล้วแหละที่ช่องแปดนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเส้นเงินวัด เห็นใช่ไหมถ้าใครได้ติดตามเมื่อวานเนี้ยที่ผมไลฟ์สดแล้วผมเล่าให้ท่านฟังไปแย้มๆว่าเรื่องสามล้านคือจริงๆเนี่ยเห็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาเผยแพร่ยังไม่ได้นำเสนอจนวันนี้ก็เลยเอามานำเสนอแต่ถ้าใครได้ฟังไลฟ์เมื่อวานเนี้ยก็คงจะพอเดาได้ว่าผมพูดถึงเรื่องสามล้านเรื่องเงินที่เจ้าอาวาสโอนไปแต่เจ้าอาวาสก็โอนกลับ แล้ววันนี้วัดที่เจ้าอาวาสล่องหน แล้วงานเวียนเทียนล่มเลย และเจ้าอาวาสก็ออกไปกับคนขับตั้งแต่ตอนเช้า จริงๆแล้วเนี่ยไปเจอว่าไอ้เส้นเงินเนี่ยมันล้านกว่าบาทนะฮะที่ถูกโอนเข้าไปในบัญชีผู้หญิงแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ท่านอาจจะโอน แหมตอบไม่ถูกเลยโอนให้ผู้หญิงล้านกว่าบาท อาจจะโอนเพราะ <laughs> เพราะอะไรอธิบายแทนไม่ถูก แล้วก็มีผู้หญิงโอนกลับ เดี๋ยวรอถ้าท่านไม่หนีนะเดี๋ยวรอและท่านจะได้กลับมาอธิบายด้วยว่าทำไมไม่อยู่นำประชาชนเวียนเทียนวันนี้ แล้วให้รู้เลยว่าไม่ใช่สิบห้า คดีนี้เกินสิบห้าคนแน่ๆแล้วถ้าบางคนยังยืนกระต่ายขาเดียวว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ถูกแล้วไม่ยอมพูดความจริงเดานะรอได้เลย อีกไม่นานเดี๋ยวสังคมคงได้เห็นคลิป เพราะก็จะมีบางคนที่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัวแล้วก็บอกว่าตัวเองตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำผิด ส่งข้อความมาข้อความอะไรครับข้อความในกล่องเหรอกล่องข้อความอ๋อใครจะส่งเรื่องร้องเรียนมาเอ่อส่งในกล่องข้อความพิมพ์รายละเอียดไว้หน่อยนะครับแล้วไม่ต้องแนบลิงก์อะไรมานะผมจะไม่กดลิงก์อะไรเด็ดขาดนะเพราะผมเคยเห็นแล้วบางช่องนี่โดนแฮ็กบางช่องปลิวไปเลยจากการกดลิงก์เพราะนั้นส่งถ้ามาเป็นลิงก์เนี่ยคือผมไม่กดบางท่านบางท่านเนี่ยพิมพ์มาสั้นๆสวัสดีครับคุณพุทธมีเรื่องร้องเรียน แค่เนี้ย <laughs> แล้วผมจะรู้ไหมท่านร้องเรียนเรื่องอะไร ให้จับตาดูพรุ่งนี้พระผู้ใหญ่ ถ้ากลับเข้าวัด ไม่ต้องบอกจังหวัดแล้วนะ คือท่านต้องสึกแล้วแหละถ้าท่านกลับเข้าวัดเพราะวันนี้ท่านอันตรธานหายไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ที่วัดสมุทรสาครเนี่ยนะวัดดังเลยแหละ คือจริงวันนี้ตำรวจไปนั่งเฝ้ามาทั้งวันแล้วคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เช้าแล้วแกหายตัวไปตั้งแต่สองวันก่อนแล้ว เป็นพระผู้ใหญ่ แล้วก็เชื่อว่าถ้าพรุ่งนี้แกกลับถ้าแกกลับนะแล้วแกจะแสดงความบริสุทธิ์ แกก็ต้องอธิบายตำรวจให้ได้ว่าถ้าแกไม่สึกเพราะอะไร และเดี๋ยวรอดูว่าอาจจะไม่ใช่แค่สิบห้าอาจจะมีบวก plus ขึ้นมาอีก คือเรื่องนี้ต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและผมถือว่าสิ่งที่ตำรวจทำดีมากอะ่ะ ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้นึกออกใช่ไหมพระที่ดูน่าเลื่อมใส แล้วอยู่ๆเกิดเรื่องแบบนี้และหลายคนก็สงสัยว่าทำไมพวกพระพวกนี้ที่สึกมาแล้วไม่แจ้งจับ มันก็น่าจะลำบากใจว่าถ้าเกิดแจ้งจับแล้วไปพบว่าเงินในบัญชีของตัวเองโอนให้กับสีกา เอาไม่ใช่เงินบัญชีตัวเองเงินของบัญชีแต่มีการเอาเงินวัดโอนเข้าสีกา ผมว่าพวกที่สึกไปก็คงกำลังชั่งใจแล้วก็คงกำลังกังวลว่า ถ้าสมมติไปแฉสีกาแล้วเกิดไปตรวจเจอว่าเงินของวัดโอนเข้าไปที่สีกาโดยคนที่สึกเป็นคนจัดการ ผมว่าแกก็คงจะกลัวเรื่องยักยอกตามมาอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่สึกก็เลยยังไม่มีใครแจ้งจับทางด้านของน้องก๊อฟแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมก๊อฟก๊อฟก็ยังไม่ผิดนะฮะทุกวันนี้เพราะไม่มีใครแจ้งจับเธอเลยแต่วันนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็น พระที่นั่งนวดเท้าก็ต้องชี้แจงแทนท่านเจ้าคุณประสิทธิ์ใช่ไหม ที่สระบุรีไม่ใช่ตัวท่าน แต่เป็นวัดอื่นเป็นวัดอื่น แล้ววันเนี้ย ถ้าใครได้ติดตามนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออันเนี้ยต้องให้เครดิตไอ้เจ้าไอซ์สารวัตรเลยเพราะตั้งแต่เราสงสัยตั้งแต่วันแรกแล้วว่าผู้หญิงมันทำงานอะไรวะมันเอาเงินที่ไหนวะเดือนละห้าหมื่นจ่ายค่าเช่าบ้าน จนกระทั่งจนกระทั่งไปเจอเอเจนซี่แล้ววันนี้รู้สึกจะเป็นน้องแผ่นฟิล์มมั้งไปเจอตัวตัวเป็นๆเลยของเอเจนซี่ซึ่งเป็นเหมือนกันนายหน้าแล้วก็ให้ตัวทางด้านก๊อฟเนี่ยเช่าบ้านอย่างที่บอกอยู่ๆมันมีผู้ชายสองคนจริงๆวันนั้นไอ้ไอ้เนี่ยบอกผมมาแล้วนะไอ้ตัวชื่อแต่ผมนั่นจำไม่ได้ตอนออกอากาศเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามต่อให้ เพราะกำลังสงสัยและผมเชื่อว่าตำรวจก็สงสัยว่าไอ้สองคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยที่มันโอนมาคนหนึ่งห้าหมื่นหลังจากที่ก๊อฟเนี่ยถูกท่านบิ๊กเต่าไปหาที่หน้าบ้านและอีกสองวันก็มีผู้ชายคนที่สองโอนมาให้อีกห้าหมื่น มันก็เลยน่าคิดว่าเฮ้ย ทำไมมันต้องรีบโอนให้กับก๊อฟนึกออกไหมเพราะก่อนหน้านี้ก๊อฟเนี่ยไม่มีคนโอนให้นะจนกระทั่งก๊อฟเนี่ยมันติดค่าเช่าบ้านเบ็ดเสร็จคือแสนหนึ่งแต่พอบอกว่ามือถือก๊อฟไปอยู่ในมือตำรวจ ผมก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นพระหรือเปล่าแต่ผมเดานะไม่ใช่พระ แต่จะเป็นลูกน้องพระบางวัดหรือเปล่ารอใจเย็นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคำตอบให้ แล้วทำไมต้องรีบโอนให้ในวันที่มือถือ ไปอยู่กับตำรวจ น้องไม่มีเงินใช้จ่ายค่าเช่ามาสองเดือนอยู่ๆดันมีเงินแสนเข้ามานึกออกใช่ไหม ใจเย็นๆแล้ววันนี้เอเจนซี่เขาก็โชคดีมากเขาบันทึกภาพบ้านหลังนี้เอาไว้หมดเลยจนกระทั่งสุดท้ายท่านได้ดูไหม มันกลายเป็นว่า อีตาหลวงพี่ที่กำลังนวดเท้าให้อ่ะมันก็คือในบ้านของน้องก๊อฟนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าหลวงพี่รูปนี้ท่านยังหายตัวอยู่ ผมเดานะว่าท่านจะตอบลำบากเพราะที่วันนี้ท่านยังไม่ยอมโผล่เนี่ยเพราะ ถ้าท่านโผล่ท่านจะต้องโดนถามทันทีว่าท่านไปนั่งนวดเท้าให้สีกาในบ้านของก๊อฟเพราะอะไร เพราะมันคือท่านและมันคือมุมเดียวของบ้านก๊อฟหลังจากที่วันนี้เราเห็นภาพด้านในใช่ไหมที่เอเจนซี่เขาส่งให้น้องแผ่นฟิล์มดูอะว่ามุมก่อนที่ก๊อฟจะเข้ามาอยู่มันคือมุมเดียวกันเลยกับที่น้องก๊อฟกำลังนวดเท้าให้กับพระผู้ใหญ่เออพระผู้ใหญ่นวดเท้าให้กับก๊อฟ นี่หรือเปล่าแกก็เลยหายเลยตอนนี้ ช่องสำรองครับไม่ได้ช่องใหม่ครับนอนเถอะครับคุณผู้ชมฮะไม่มีอะไรมากแล้วครับเดี๋ยวผมมาไลฟ์แป๊บเดียวนะผมยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยฮะ สามพันกว่าท่าน อุ้ยตีสองครึ่งแล้วพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันทำงานของแต่ละท่านนะครับ เพราะฉะนั้น รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ พรุ่งนี้อาจจะมีพระผู้ใหญ่บางรูปยอมกลับวัดก็ได้ อันนี้ฝากบอกไปนะกลับวัดเถอะครับ เพราะถ้าระดับพระผู้ใหญ่ท่านไม่กลับวัดเดี๋ยวคลิปหลุดนะเออ <laughs> สื่อไม่ได้ปล่อยนะสื่อไม่ได้ปล่อยและตำรวจไม่ได้ปล่อยนะแต่แค่เล่าให้ฟังกับวัดเถอะครับและไม่ต้องยืนกระต่ายขาเดียวอีกแล้วว่ากูไม่ผิดเพราะเดี๋ยวคลิปหลุดมันจะชัดเพราะมันทั้งหน้าทั้งเสียงทั้งเคลื่อนไหว เราได้แค่นี้พอแล้วไม่พูดเยอะแล้ว พูดเยอะพอพอพาดพิงไปถึงจังหวัดไหนวัดไหนเดี๋ยวไม่ยอมอยู่วัด จริงๆวันนี้นั่งคิดในใจบอกเอ๊ะหรือเราเราเปิดมันเลยวะ แต่ไม่เปิดดีกว่าในรายการนะในรายการหรือเราเปิดมาเลยดีวะ ก็เลยตอนหลังแก้กับน้องทีมงานว่าไม่เอาไม่ไม่เปิด รอดีกว่ารอให้สังคมเขาไปเห็นกันเอง เปิดเลยเปิดเลยแหมนี่ก็ยุจังนะเอออยากรู้เรื่องชาวบ้านนะเราอ่ะ มันต้องรอผู้ชายแจ้งจับบางทีบางคนสงสัยบอกว่าและทำไมผู้หญิงยังรอดอยู่ คือมุมหนึ่งคิดในแง่กลับนะ บางทีผมเดานะว่าตำรวจก็ต้องเอาก๊อฟเนี่ยมาเป็นพยานก่อนเพื่อจะกระชากหน้ากาก หลายๆคน ที่กำลังหากินโดยผ้าเหลือง แต่ขณะเดียวกันก็มีบางคนอย่างที่ท่านทราบแหละวันนี้ คือที่มันตกใจที่สุดเนี่ยนะโอ้โหแบบ คือเป็นแบบพระครูบาอาจารย์ที่ท่านแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอย่างท่านที่เป็นศาสตราจารย์อ่ะคือท่านก็ยังไม่ได้พูดนะว่าท่านไปรู้จักกับก๊อฟหรืออะไรยังไงแต่ท่านชิงศึกแล้วก็ไม่มีภาพท่านปรากฏ มุมหนึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมไม่มีภาพท่านปรากฏ แปลกไหม ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันมีแต่สำหรับพระบางรูปวันนี้ที่เป็นระดับพระผู้ใหญ่เลยที่ยอมศึกแต่ไม่มีภาพปรากฏ คือมุมหนึ่งผมก็เดาอะนะว่าก็ถือเป็นการให้เกียรติที่อย่างน้อยๆก็ยอมรับ ยอมรับ ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วยอมศึกแต่ไอ้ประเภทที่หายไปเลยเนี่ยหรือกลับมาแล้วยืนการบอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้เกี่ยว ก็แค่บอกว่าระวังคลิป <laughs> ระวังคลิป เพราะถ้าคลิปมาเนี่ยไม่ต้องอ้าง เอ ไอ เลยนะ <laughs> มันไม่ใช่ เอ ไอ อ่ะ พรุ่งนี้ไม่หยุดนะพรุ่งนี้ผมว่าหลายคนทำงานนะครับ โอ้วันนี้มีบางวัดก็โกรธเราไปเลยอะ แต่ผมไม่เล่าซ้ำแล้วเพราะเล่าไปในรายการแล้วเนาะหลายท่านก็คงได้ทราบแล้วแหละบางวัด ลูกส่งลูกศิษย์ก็เหมือนกับโกรธช่องแปดไปเลยจริงไม่ต้องโกรธนะจริงอย่างที่บอกอะเราก็ทำหน้าที่ของเรานักข่าวก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วก็ต้องบอกกันว่าคือทุกคนนะอยากให้ศาสนามันดีเพราะนั้นถ้าลูกศิษย์บรรดาเจ้าคุณทั้งหลายบรรดาเจ้าอาวาสทั้งหลายผู้ช่วยเจ้าอาวาสทั้งหลายถ้าเผื่อได้ติดตามอยู่เปิดใจให้กว้างแล้วก็ถามพระลูกพี่ท่านเลยว่าจะหนีไปเพื่ออะไรถ้าพระลูกพี่ท่านบริสุทธิ์กลับมากลับมาแสดงตัวกลับมาบอกว่าเออกูไม่ได้ทำหรือยอมบอกเลยว่ากูโดนผู้หญิงมันแบล็กเมลก็พูดแค่นั้นเลยจบ แต่ท่านหายไง ยิ่งวันนี้วัดที่อยู่ๆดันหายไปแล้วออกจากกลุ่มไลน์อ่ะ โอ้โหมันเป็น มันเป็นเรื่องที่แบบตกใจมากนะเพราะตอนแรกอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังพอไปเจอไอ้เรื่องเส้นเงินอ่ะอย่างที่บอกแต่ละท่านที่เจอเส้นเงินเนี่ยคือท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอฟังท่านอธิบายว่าทำไมท่านโอนเข้าไปที่สีกาแล้วบังเอิญว่าวัดเนี้ย จริงๆเนี่ยมันบังเอิญมากตรงที่ว่าตอนแรกเนี่ยนักข่าวเนี่ยไปติดทำหมายอื่นวัดอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้เข้าไปตอนเย็น ปรากฏว่าพอทำวัดอื่นเสร็จเรียบร้อยก็เลยเข้าไปที่วัดเนี้ยคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏว่าพอเข้าไปวัดนี้ดันไปเจอลูกศิษย์วัดเขาก็มาบอกกับช่องแปดว่าเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าสุดท้ายเนี่ย วันนี้ยกเลิกการเวียนเทียน คือน้องแผ่นฟิล์มก็เลยเหมือนกับสงสัยบอกเอ้ายกเลิกได้ยังไง จนกระทั่งเขายอมบอกว่าเพราะ <laughs> เจ้าอาวาสหายไปแล้วเขาใช้คำว่าหนีเลยนะแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านท่านอาจจะไปรับกิจนิมนต์กระทันหันหรือเปล่า แล้วถึงที่สุดดันไปเปิดวงจรปิดเราก็ได้มาช่องแปดก็ได้มาเป็นที่แรกไปวงจรปิดลูกศิษย์ ลูกศิษย์มารับตัวไป แล้วอยู่ๆแกก็หายทั้งที่จริงวันนี้มีกำหนดการแกจะต้องนำเวียนเทียนนี่ยังไม่นับถึงเจ้าคณะจังหวัดต่างๆด้วยนะที่วันนี้ต้องนำเวียนเทียนต้องเป็นประธานนั่งอยู่ในงานหายคุณผู้ชมฮะ คำถามคือแล้วทำไมมันพร้อมใจกันหายในวันนี้ วันที่มีข่าวว่าชุดสืบเขาก็อุตส่าห์ไปนั่งเฝ้าท่านที่ที่วัดเหมือนกันแต่ท่านพร้อมใจกันหายเลย เพราะนั้นท่านอย่าหายนาน เพราะถ้าหายนานเกิดมีคลิป <laughs> มันจะหนักกว่านี้นะ อันนี้เดานะเดานะมีคนกระซิบบอกก็เลยเดาๆมาให้ฟังเนี่ยฮะ อุ้ยไม่ง่วงผมนอนสว่างนี่กำลังนั่งดูด้วยนะว่าพรุ่งนี้จะจะบอกอะไรกับเอ่อ กับบก.เขาว่าพรุ่งนี้ไปตามมุมไหนอะไรยังไงก็เลยนั่งอ่านนู่นอ่านนี่ไปเรื่อยจนกระทั่งเจอเรื่องเจ๊หงเนี่ยแหละ <laughs> แล้วตลกมากเลยเรื่องเจ๊หงเพราะเห็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะแต่งตัวเป็นเจ๊หงกันเต็มเลยตอนแรกก็อย่างที่บอกโคตรงงเลยใครวะเจ๊หง ตอนหลังพอมารู้อ๋อเจ๊หง แต่ก็สู้เจ๊ก๊อฟประเทศไทยไม่ได้ถูกไหมเจอเจ๊ก๊อฟเข้าไปเจ๊หงก็แพ้เอาง่ายๆ เจ๊หงก็ต้องหลบอ่ะเจอเจ๊ก๊อฟเข้าไปอ่ะ แอะอิจฉาเจ๊หง อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแอบนึกเหมือนผมมาเรื่องเจ๊หงผมก็นึกในใจ ผู้ชายมันไม่เลือกกันเลยเหรอวะ อ่ะถูกไหม <laughs> อันนี้ว่าไม่ได้ไปว่าเขานะ หรือช่วงนั้นมันหน้ามืดจริงๆแล้วเราก็เลยมาเทียบกับพระของบ้านเรา ไม่เลือกเลยจริงๆเหรอวะ อุตส่าห์สร้างชื่อเสียงมาตั้งนานถูกไหมแล้วมาพลาด อ่ะถ้าพูดกันตามตรงเออ อ่ะผู้หญิงบ้านเราก็หน้าตาดีกว่าไอ้เจ๊หงมันอะ แต่ แหมจะบอกว่าเดี๋ยวคนดูหาผมไปบูลลี่เขาอีกแต่ลูกศิษย์วัดอ่ะก็เล่าให้เราฟังบอกคือก็ไม่น่าเลยอ่ะผู้หญิงมันก็ไม่ได้สวยอ่ะอันนึกออกไหม อย่างอย่างอย่างผู้หญิงบ้านเราอ่ะที่กำลังมีเรื่องเนี่ยถึงขนาดที่ว่าลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณน่ะที่บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะแฉคือตอนนี้รอท่านเจ้าคุณตั้งหลักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าท่านเจ้าคุณท่านตั้งหลักได้เนี่ยท่านอาจจะมาตอบโต้กลับว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับผู้หญิงคนนี้นี่ผมก็หวังนะอยากให้เจ้าคุณเนี่ย ถือว่าเป็นการล้างบางไปเลย <laughs> แล้วผู้ชายดีๆยังเลือกเจ๊หงได้ผู้ชายหน้าตาดีๆยังยอมเจ๊หงอ่ะนึกออกใช่ไหมเราก็ไม่แปลกใจเออผู้ชายบ้านเราเจอน้องก๊อฟเข้าไปก็เออ <laughs> สวัสดีนะครับเดี๋ยวท่านเตรียมนอนนะครับผมไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมมานั่งคุยเล่นๆครับ เพราะผมก็รอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีพระผู้ใหญ่ยอมสึกไหมหรือจะยอมหายตัวอีกไหมและเดานะ วันนี้หลายวัดนะ พรุ่งนี้ก็เชื่อว่าบางวัดก็จะยังไม่กลับก็ยังไม่กลับวัดอยู่ดีแล้ว นี่จริงเมื่อวานพูดเรื่องอยุธยาไป สมุทรสาครไปเห็นไหมครับวันนี้เขาแกล่องหนเลย วันนี้เลยไม่พูดแล้วว่าวัดไหน จังหวัดไหน เดี๋ยวไป ใครอ่ะเห็นบอกว่ามีโดนโดนเปิด ใครฮะโดนเปิดโดนเปิดก็คือกระทืบใช่ป่ะ ผมเห็นอยู่ ผมยังไม่ได้ตามเลยนะ ไม่มีเวลาตามเรื่องเรื่องคนอื่นแล้วตอนนี้ <laughs> เอาเวลามาสนใจ <laughs> กับเรื่องวงการสงฆ์ก่อนนะฮะ อย่างเมื่อวานก็ไม่ได้รู้เรื่องเจ๊หงอะนึกออกไหมเพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับเรื่องเรื่องของวงการสงฆ์จนกระทั่งมีคนดูเนี่ยแหละพิมพ์มาบอกผมเยอะๆผมก็เลยพอจบไลฟ์เสร็จก็เลยตอนตอนบ่ายๆเข้าไปที่กอง เลยไปนั่งอ่านว่าอะไรวะมันคือเจ๊หงอ๋อเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับที่เอามาบอก เออ แล้ว แล้วท่านนึกไหมว่าทำไมไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยเนาะ นึกนึกไหมทำไมคนคนหนึ่งมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลย แล้วทำไมคนคนหนึ่งสามารถคบกับพระ คบแล้วคบอีกคบแล้วคบอีก คือมันเหลือเชื่อมากนะข่าวเนี้ยที่มันเกิดขึ้น เหลือเชื่อแต่ขณะเดียวกันก็ดีจะได้เปิดทีเดียวเลยซึ่งเชื่อว่ามันยังมีซ่อนอยู่อีกเยอะเพียงแต่เปิดครั้งนี้มันเจอแต่ระดับพระผู้ใหญ่เกือบทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะไปแล้วครับ ไลฟ์นี่ถึงยี่สิบนาทีอย่างผมไลฟ์น่าจะถึงแล้วมั้งไปแล้ว เขาคงไม่ได้ดูเรื่องอาบัติมั้ง โอ้ยถ้ามันคิดจะทำมันไม่กลัวเปรตแล้วล่ะฮะ <laughs> มันคงไม่เชื่อด้วยมั้งว่ามันจะกลายเป็นเปรตคนที่มันทำหรือคนที่สมยอมพร้อมไปกระทำกับผู้หญิง สอนทุกวันเทศทุกวันแสดงว่าเขาก็คงไม่เชื่อว่าเปรตมีจริงเขาก็คงเชื่อว่าตายแล้วสูญมั้งเขาถึงกล้าทำอะไรแบบนี้ เห็นไหมบางคนบอกต้องขอบคุณผู้หญิง จริงๆตอนนี้ต้องรอขอบคุณผู้ชายนะว่าผู้ชายจะยอมแจ้งความหรือเปล่า จริงๆวันนี้มีอีกหลายวัดนะที่ยังไม่ได้เล่าตอนในรายการแล้วก็ ก็ คือเอาจริงอย่างที่บอกอะว่าถ้าเล่าอะรับรองเที่ยงคืนก็เล่าไม่จบฮะ <laughs> เพราะข้อมูลวันนี้ที่น้องนักข่าวไปทำแต่ละคนน้องหยกก็ดีน้องไอซ์ก็ดีเอ่อนาริศก็ดีเนี่ยนะฮะมีใครกันวันนี้ระดมเกือบทั้งกองอะเชื่อไหมว่ากระจายไปภาคเหนือน้องแนนอย่างเงี้ย เอ่ออีสานอย่างเงี้ย แผ่นฟิล์มอย่างเงี้ย คือวันนี้ทั้งกองข่าวอะกระจายไปเรื่องเกี่ยวกับเจ้าคุณไปเรื่องเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสเยอะมาก อย่าเพิ่งเล่าวัดไหนโอ้ยไม่ได้เล่าเลยไม่เล่าเลยวันนี้ไม่เล่าแล้ว ไม่เล่าอะไรทั้งสิ้น รอพรุ่งนี้ดีกว่า หรือมันก็คงเป็นไปได้นะเหมือนที่ตำรวจเขาเขาเล่ามาว่า บางทีคนเราตั้งแต่เด็กอะเหมือนกับ บวชพระไม่เคยเจอทางโลกอะนึกออกไหมเหมือนกับ ไม่เคยเจอจะใช้คำว่าไงดีวะคงจะแบบ ไม่เคย <laughs> ไม่ไม่เคยลอง แล้วเหมือนกับพอปั๊บเข้าไปอ่าติดใจคราวนี้ ลืมเวรกรรมเลยคราวนี้ เออใจแตกใจแตกเออต้องใช้คำนี้ไม่ใช่ว่าลองเนาะ <laughs> เออใจแตกใจแตก เออเสียดายนะเพราะแต่ละคนเป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นน่ะ แต่ก็ต้องรอฟังพวกท่านชี้แจงนะว่าจริงหรือเปล่าไปยุ่งจริงไหมอะไรจริงไหมเพราะแต่ละท่านตอนนี้เงียบกันหมดเนี่ยนะ อืม คนที่แบบ ไม่เคยสัมผัสนะเนาะตั้งแต่เด็กอะ พักผ่อนเถอะนะครับวันนี้เราคุยกันประมาณสักยี่สิบนาทีพอแล้ว คือไม่มีอะไรแค่เข้ามาคุยก็แปลกก็ยังไม่มีคนนอนจริงๆตอนกลางคืน สามพันแปดร้อย กว่าท่าน คนนอนเนาะฝากกดติดตามช่องนี้ไว้หน่อยเนาะเป็นช่องสำรองช่องหลักไม่ค่อยกล้าเล่าไม่กล้าเปิดภาพด้วย <laughs> กลัวเดี๋ยวช่องหลักปิวเลยอาศัยช่องสำรองรอไปก่อนเนี่ยนะ สวัสดีนะครับ สามพันเก้าร้อย กว่าท่านไม่มีอะไรเล่าแล้วนะครับ เล่าเยอะไม่ดีครับให้ตำรวจเขาค่อยๆทยอยทยอยพาไปสึกดีกว่าครับ แต่เชื่อไหมบางคนอะรู้ตัวหมดแล้ว เขาก็คงรู้แหละว่าคิวจะเป็นถึงเขาแต่อย่างที่บอก ห้าพัน กว่าคลิป แล้วบิ๊กเต่าประกาศบอกว่าผมจะดูให้หมด เพราะฉะนั้นท่านรู้ไว้เลยว่า ไม่ใช่สิบห้าคนเกิน <laughs> ในมือถือท่านน่ะผมถามก่อนก่อนจะลงไลฟ์ ท่านถ่ายคลิปถึง ห้าพัน คลิปไหม เชื่อไหมว่าผมเองเนี่ยแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปอยู่แล้วคุณผู้ชมฮะ ผมก็จะมีถ่ายเก็บคอนเสิร์ต ยังมีไม่ถึงร้อยเลยอะ แล้วยีนี่มันมีตั้ง ห้าพัน กว่าคลิปแล้วรูปอีก แปดหมื่น กว่า มือถือท่านถึงไหม มีไหมอ่ะช่วยพิมพ์บอกหน่อยดิ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคน แล้วถามว่าทำไมทำไมต้องรอมันต้องพิสูจน์หน้า ว่าเฮ้ยไอ้ตาเนี่ยวัดไหนใช่หรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาปล่อยตัวสีกากอฟไปแล้ว แต่เชื่อว่าสีกากอฟต้องให้ความร่วมมือนะหนูนะเพราะถ้าหนูไม่ให้ความร่วมมือหนูอาจจะเจองานใหญ่กว่านี้นะ แต่ละคนยังไม่ถึงเลยคุณผู้ชมฮะ อ๋อแต่โทรศัพท์เขามีห้าเครื่องเออห้าเครื่อง เครื่องละพันคลิปอย่างเงี้ยเหรอ เราก็ไม่รู้อะเนาะ มันถ่ายอะไรของมันวะห้าพันกว่าคลิปโคตรเยอะเลย ห้าเครื่องห้าเครื่อง คือต้องรอน้องน้องก๊อฟเขาชี้ตัวด้วยนะครับว่าใช่ใช่คนนี้ไหมวัดนี้ไหมเออแล้วพอน้องก๊อฟให้ข้อมูลมานั่นแหละเดี๋ยวเขาจะไปหาซึ่งผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เขาก็ไปหากันแต่เช้าแล้วนะสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพียงแต่ว่าบางรูปหรือวัดที่จะบวกเพิ่มเกินสิบห้าวันนี้ผมว่าใจคอคงไม่ดีแล้วแหละคุณผู้ชมฮะแล้วเชื่อว่าบางวัดตอนนี้น่าจะไม่อยู่วัดแล้วด้วยคือวัดเนี่ยที่ท่านเห็นตามเส้นเงินเนี่ยนะที่วันนี้นำเสนอไปอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยออกมาจากวัดต้นสังกัดเนี่ยนานแล้วนะแล้วไปอยู่ตามที่ต่างๆ เออวันๆมันทำอะไรวะถ่ายแต่คลิปนอนหันหลังมันก็ถ่ายคลิปนึกออกใช่ไหมนวดขามันก็ถ่ายคลิป จะบอกว่าไงดีแต่บางคลิปอะไม่รู้มันใช้มือใครถ่าย <laughs> กำลังนั่งวิเคราะห์ กับภาพที่เห็น มันก็ไม่น่าจะมีใครถ่ายนะ หรือในห้องมันมีอีก พอแล้วไม่เล่าไปฟังตำรวจขอบคุณครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าคนนอนเนาะนอนเนาะเออปล่อยความกระตุ้นอยากรู้เอาไว้ก่อน แต่เชื่อเถอะมันมีคลิปและขอให้เชื่อเถอะว่า <laughs> คลิปน่ะเห็นหมดหน้าตา บุคลิกว่าเป็นใคร รอว่ามันจะหลุดลงโซเชียลหรือเปล่าเท่านั้นเอง อ๋อ เออ มันมีบางภาพ ที่ผม จะใช้คำว่าไงดี ที่เขาเล่ามาเขาเล่ามาเขาเล่ามา ผมยังงงว่า ผู้หญิงมันไม่น่าจะถือมือถือถ่ายได้อะ บางคลิปอะ ไม่ได้อะบางบางอันน่ะนะ มันให้ใครถ่ายวะ ขอบคุณครับพอแล้วครับ เขาเล่ามาเขาเล่ามา สวัสดีนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับพรุ่งนี้ติดตามช่วยศาสนาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ